ปักหมุดไปสุพรรณบุรีค่ะวันนี้ ตามหามูลนิธิขัวญข้าว มาแล้วค่ะ ปักหมุดมาได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วเราก็เจอจนได้ ทางเข้าจะแคบหน่อยนะ ก็มาถึงแล้ว เราก็มาเผื่อเวลามากๆเลย เพราะว่าเป็นการมาครั้งแรกเพื่อนๆ การมาก็ไม่ยากนะคะ มาตามหมุด ปักหมุดมาได้เลย จำเอาไว้คือทางเข้าคือเล็กมากๆ ตอนแรกๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจนมาถึงอะค่ะ ข้างในก็จะมีที่จอดรถให้เราสะดวกสบายมากๆ เดินไม่ไกลจากมูลนิธินะ เดินมานิดเดียวอะค่ะ แล้วก็ถึงแล้ว เนี่ย วันนี้เรามาเช้ามากเลยประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่งอะค่ะ เราถึงแล้ว เราออกจากปทุมธานี หกโมงเช้า ค่ะ เราเข้ามาก็เข้ามาเราก็เตรียมลงทะเบียนได้เลยค่ะ ตอนนี้มันคือเช้าอยู่นะคะ ยังไม่มีคน คือเราเนี่ยมาก่อนเวลาเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องจัดการอะไรยังไง เราก็เผื่อเวลาเป็นการดีค่ะ เผื่อหลงด้วย ถึงจะหมุด หมุด แต่ว่าเรื่องหลงกับเราเป็นเรื่องปกติมาก นะคะ เรามาถึงเราก็เตรียมลงทะเบียนเนี่ยค่ะ จุดลงทะเบียนเขาก็จะสอบถามว่าเราป่วยเป็นอะไรไหม มีโรคประจำตัวอะไรไหม วันนี้ต้องการดูแลในเรื่องไหนอย่างเงี้ยค่ะ ทำประวัติเอาไว้ค่ะ เท่านี้มีแค่บัตรประชาชนนะ แล้วก็ตัวจริงค่ะ ตัวเราจริงๆค่ะ แล้วก็บัตรประชาชนของเรา ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาเก็บภาพถ่ายข้างๆบ้านข้างๆมูลนิธิค่ะ มีสระบัวค่ะ ชอบมาก เก็บให้ดู เก็บไว้ดูเองด้วย คือตรงนี้เป็นน่าจะเป็นบ้านคุณหมอด้วยนะคะ แล้วก็จัดตั้งเป็นมูลนิธิตรงนี้เลย คือน่าอยู่มากๆค่ะ ร่มรื่นเนาะ ก็จะมีจุดรับส่งผู้ป่วย คือก็คือสะดวกเลยค่ะ ถือว่าสะดวกเลย การ การมาในบ้านในมูลนิธิเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณบ้าน เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆด้วยกันนะ ระหว่างนี้ที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมีเวลาเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ ซึ่งช่วงเช้าก็วันนี้ก็จะ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ก็จะบรรยากาศก็คือเย็นหน่อยๆ พร้อมกับมีสายลมให้เราปะทะร่างกายด้วยนะ แสง แสงแดด แปดโมงครึ่งอย่างนี้ค่ะ ก็คือไม่ยังไม่ร้อนนะคะ มีความเย็นของอากาศด้วยช่วงนี้นิดนึงค่ะ เราจะให้ดูนะว่ามูลนิธิมีอะไรบ้าง อ่า ตรงนี้เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษคือข้าว แล้วก็จะมี เอ่อ ส่วนอื่นด้วย ยาดมยาหม่องอะไรอย่างนี้มีด้วยนะ นะ พวกยาสมุนไพรอย่างนี้มี เนี่ยค่ะ เราชอบบรรยากาศบ้านคือร่มรื่นมากเลย บรรยากาศมูลนิธิคือร่มรื่นมากเลย ซึ่งตรงนี้คุณหมอเขาคุณหมอเรียกว่า เป็นคุณหมอแผนโบราณนะ เขาก็มีการเปิดบูธเพื่อจำหน่ายนาฬิกาที่วัด วัดสุขภาพอะค่ะ ตรวจวัดสุขภาพ ตรวจวัดการนอนหลับของเราประมาณนี้ค่ะ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ พันกว่าบาทนะคะ ประมาณพันกว่าบาทเนาะ นาฬิกาค่ะ อ่า เพื่อ เพื่อตรวจดูว่าสุขภาพเรานอนหลับดีไหม อ่า แล้วก็มานี่อีก มีสวน มีสระบัวอีกแล้วค่ะ โอ้โห สวยมาก ชอบ อ่า นี่ค่ะ คือนาฬิกาตรวจวัดการนอนหลับ ตรวจวัดสุขภาพอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่เมื่อกี้ที่มีจำหน่ายคือพันกว่าบาท คือจริงๆแล้ว สูงวัยก็ควรจะมีนิดนึงเนาะ พันกว่าบาทค่ะ ไม่แพง เราก็สามารถซื้อได้ อ่า เราก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆ ตอนนี้สนุกสนานกับการเก็บภาพ เพราะว่า มาถึงก่อนเวลาค่ะ ก่อนเวลาหนึ่ง ลงทะเบียนแล้วต้องรออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ กว่าคุณหมอจะลงประมาณสิบโมง ค่ะ แล้วก็เดินเก็บภาพไป นี่ค่ะ ก็จะมีการนวด อัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าการนวดนี้ เป็นบุคลากรของที่ไหนนะคะ ที่มารับนวดหรืออะไร อันนี้ไม่ได้สอบถามมานะคะ คือตอนนี้เช้าค่ะ มาก่อนค่ะ ไม่ต้องแย่งกับใครเลยนะคะ ลงก่อนค่ะ การลงทะเบียนก็คือใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ กรอกรายละเอียดของเราไปเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะใบที่เราต้องลงเอาไว้ให้ ลงทะเบียนเอาไว้ เพราะว่าเราอาจจะมารับข้างหน้าอีก เราก็เอามาแค่ใบสีเขียวๆนี้ค่ะ เป็นการนัดเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ป้าเอง ป้าเองค่ะ ป้าผู้สรรหา <laughs> คือสูงวัยแล้วก็ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ มันก็นอนไม่ค่อยหลับเนาะ ก็เลยอยากมารับน้ำมัน ไปเพื่อในการนอนหลับเพิ่ม วันนี้ก็มากันสามคนค่ะ เออ เสร็จแล้วนะคะ ก็ยังไม่ลืม คือข้างบ้าน คือความร่มรื่นของข้างบ้านของ ของมูลนิธิหรือข้างบ้านคุณหมอเนี่ยคือแบบ อันนี้คือต้นลางจืดนะคะเพื่อนๆ คือสวยมากค่ะ กระทบแสงแดดยามเช้าคือสวยมากค่ะ ดอกสีชมพูค่ะ อันนี้น่าจะเรียกว่าต้นอะไรลืมไปแล้ว ตอนเด็กๆจำได้ที่บ้านปลูกเยอะ แต่ตอนนี้ลืมแล้วค่ะ ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นานมากๆแล้วนะ ต้นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกต้นอะไรใครรู้บอกด้วย สีสวยมากๆ แล้วก็แสงแดดสายลมยามเช้า กระทบร่างกายเอื่อยๆเย็นๆ คือ โอ้ สบายมากเนาะ บรรยากาศบ้านบ้านต่างจังหวัดเนาะ อืม ดูแล้วคิดถึงบ้านตัวเองเลย อันนี้คือผู้ละหงนะ ผู้ละหง แต่ว่าน่าจะมีหลายพัน นี่ก็ผู้ละหงค่ะ
เมื่อกี้ยังดีอยู่ พอสายๆมาเริ่มวีดวีดแล้ว
เอ้ย ผู้ละหงไหม
เออเออเออ
น่าจะ ผู้ละหงหรือ ผู้ละหงหรือชบาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอ้ ไม่สันทัดเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ชอบความสวยงามของดอกเขาค่ะ ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยว่าคือดอกอะไร แต่เขาคือสวยอะ คือสวยมองแล้ว โอ้ ต้องจับภาพมาเก็บไว้ดูเลย อ่ะ แล้วมาดูอันนี้อีก คือต้นอะไรไม่รู้ คือลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่เคยเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าคือลูกอะไร เออ คือต้นนี้อยู่ในมูลนิธิเนาะเนี่ย มีลูกด้วย คือได้ร่มเงาอะเนาะ แล้วก็ ก็จะเก็บวิธีการใช้ อ่า เพื่อนๆ คือวิธีการใช้นี่เราต้องไปถึงแล้วเราต้องเก็บนะคะ ว่าเราจะได้เอามาไว้ดูว่าถ้าเรารับน้ำมันมาแล้วอะค่ะ เราจะได้รู้ว่า เออ ใช้ยังไง เผื่อเราลืม แล้วก็เก็บภาพเอาไว้ในกล้องเราเลยค่ะ เนี่ยวิธีการใช้ ไม่ยากหรอกค่ะ เพราะว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ น้ำมันที่คุณหมอแจกอะค่ะ อ่านให้เข้าใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไงก็ซูมอ่านกันนะคะ วิธีการที่ใช้น้ำมันค่ะ นี่นะคะ คือเราเชื่อมากเลยนะว่าสมุนไพรอะช่วยเราได้ เกี่ยวกับร่างกายช่วยเราได้ แล้วก็ อืม เพราะว่าบางครั้งอะ แผนปัจจุบันอะ เราก็ไม่ชอบนะ ไม่ชอบกินยา ก็เลยมาหา เอ่อ ทางตัวช่วยในการเป็นแผนปัจจุบัน อันนี้นะคะ มาถึงการที่คุณหมอพูดบางส่วน เดี๋ยวฟังคุณหมอนะคะ
ใครความจำเสื่อมมั่ง มีไหมในเนี้ย แล้วหมอมารักษาได้ไหมความจำเสื่อมอะ ไม่ได้เพราะสมองมันเสื่อมแล้ว พอความจำเสื่อมบอกเสื่อมไปเรื่อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆไม่มีดีขึ้นหรอกจะแย่ลงเพราะสมองเนี่ยมันมีแต่แย่ๆลงไม่มีดีขึ้นหรอก อ้าวหมอเขาบอกนะครับว่าสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่มันมีแต่แย่ลงไม่มีดีขึ้น ทรงก็ยังยากเลยครับมีแต่ทรุด เพราะฉะนั้นอาการคุณเนี่ยเช่น ความจำเสื่อมนะครับมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆมันจะเลือกได้สองทางคือเสื่อมเร็วหรือเสื่อมช้าเท่านั้นแหละแต่ต้องเสื่อมแน่ๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะช้าหน่อยก็ดูแลแบบหมอบอกมันจะเสื่อมช้าหน่อยมันลงช้าๆนะครับไม่ใช่ไม่ลงนะลงจะลงลาดๆแบบนี้ แต่ถ้าไม่ดูแลมันจะลงหัวดิ่งมาอย่างนี้ แต่ว่าไอ้ คงแบบเดิมหรือว่าดีขึ้นน่ะไม่มี แต่ผมอยากให้มันคงหรือดีขึ้นไม่ใช่อยากจะลงนะครับลงช้าลงเร็วก็ไม่เอาเก่ามันก็แย่อยู่แล้วไง หมอบอกหมดหวังไม่ต้องมา ทีนี้อย่างนั้นมันก็ยังไม่เท่าไหร่ก็อาศัยจดเอาอาศัยอัดเอาก็ได้เนาะไอ้ความจำอ่ะแต่ว่าไอ้ที่มันยิ่งกว่านั้นน่ะมันเดือดร้อนเพราะสมองไม่ได้คุมเรื่องการความเร็วไง ผมก็มือสั่นด้วยไง ไปไปทางพาร์กินสันแล้วเนาะ สั่นน้อยแล้วก็เริ่มสั่นเยอะนะครับอีกหน่อยก็สั่นทั้งตัวแหละเนาะบางคนหัวสั่นด้วยเนี่ยไอ้นี่พาร์กินสัน หมอบอกโรคนี้ก็รักษาไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปซ่อมสมอง ซ่อมไม่ได้อยู่แล้วไม่หาย แต่ว่าคุมได้ เพราะว่าไปคุมเอากล้ามเนื้อไง สมองมันสั่งมาให้สั่นเนี่ยเนาะแต่ว่าพอเราบล็อกกล้ามเนื้อมันก็ไม่สั่นไง เพราะนั้นต้องใช้วิธีระงับ ซึ่งไม่หาย มันก็ต้องกินยาตลอดชีวิตเหมือนกับเบาหวานความดันไขมันนี่แหละ อย่างสั่นๆเนี่ยเนาะ ระงับสั่นได้เดี๋ยวไม่หายต้องกินยาตลอดชีวิตกินไปนานเดี๋ยวก็ฟอกไตเหมือนเดิมเนาะมันก็รู้ไง แต่ถ้าไม่อยากกินก็สั่นอย่างนี้แหละ นี่โรคที่สองนะแต่ว่าเกิดจาก สาเหตุเดียวคือสมองมันเสื่อม
เนื่องจากเป็นวันพระใช่ไหม คุณหมอก็พาเรานะคะ ถวายสังฆทาน ถวายผ้าป่าไปด้วยนะ ก็คือก่อนจบพิธีก็จะมีพิธีการนี้ คุณหมอจะเป็นตัวแทนของพวกเราถวายกองผ้าป่านะคะ ก็ เราก็ร่วมกันถวายผ้าป่ากันค่ะ เสร็จแล้วพระก็ให้ศีลให้พรนะ เราก็มาถึงบ้านแล้วพร้อมกับน้ำมันสกัดกัญชาของคุณหมอเดชาค่ะ ย้ำนะคะว่าแจกฟรีค่ะ คนละสามขวด